ท่านผู้ชมตอนนี้ผมจะมากินน้ำแข็งใส ถั่วแดง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ตรงนี้เป็นน้ำแข็งใสแบบ ราดนมแล้วผมขอลอง <laughs> กินก่อนนะ นี่แบบมันเป็นย้อยเลยแบบอันเนี้ย
นมไหมครับอันนั้น
เป็นนมอ่ะเดี๋ยวผมลองกินอุ้ย มันย้อย
เป็นไงครับ
นมข้นหวานแบบว่าจนจุกเลยอ่ะอร่อยมาก
แสดงว่าถั่วแดงเขาขึ้นข้างบนใช่ไหม
ใช่ครับต่อมาเป็นลูกเกด นะ อืม
เป็นไงครับ
ลูกเกดก็อร่อยครับ อุ้ยถั่วแดงมันจะตกแล้วแต่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะลองกินด้วยนะถั่วแดง ขออีกค่ะ
แม่ว่าตักใส่จานก่อนไหมมันจะได้ไม่ต้องกิ้งไปกิ้งมา อร่อยไหมครับ
แบบ รสชาติมันจะเข้มข้นมากเลยครับเฮ้ย ผมว่าผมเริ่มติดใจแล้วเดี๋ยวขอกินอีกคำหนึ่งแล้วกัน อร่อยครับ ถ้ามีโอกาสได้กินก็แนะนำให้กินเลยครับอร่อยมากอันเนี้ย ไอ้ถั่วแดงอันเนี้ย
ครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย